สวัสดีครับ TM ขายที่ดินพาผู้ชมมาเยี่ยมชมที่ดิน วันนี้ผมพาผู้ชมมาเยี่ยมชมที่ดินฝั่งอำเภอหนองเสือ คลองที่อยู่ข้างหน้านี่คือคลอง10ปัจจุบันนี้มีความเจริญเติบโตเป็นลำดับ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาหรือสนใจที่ดิน เพื่อสร้างที่พักอาศัยหรือจะซื้อเก็บเพื่อทำกำไร ที่ดินอยู่ในโครงการนฤมลวิลล่า 1อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานี ขนาดที่ดินมีเนื้อที่ 60 ตารางวา หน้ากว้าง 10 เมตร แนวลึก 24 เมตร ที่ดินรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าหันหน้าทางทิศใต้ หน้าที่ดินเป็นถนนลาดยางกว้าง 6 เมตร มีแนวเสาไฟประปาผ่านหน้าที่เรียบร้อย 7,500 บาทต่อตารางวาขายเหมายก 450,000 บาท ค่าใช้จ่ายกรมที่ดินผู้ซื้อผู้ขายคนละครึ่งหากท่านต้องการเยี่ยมชมที่ดินท่านมาจากฝั่งธัญญะเลี้ยวเข้าคลอง10 5 กม หรือท่านใดมาจากฝั่งหนองเสือ 5 กม เช่นเดียวกันสำหรับท่านใดที่ต้องการหลบความวุ่นวายสร้างที่พักอาศัยลองแวะเข้ามาเยี่ยมชมที่ดินแปลงนี้ได้ท่านที่สนใจ สอบถามรายละเอียดเบอร์โทรตรงนี้ได้เลยครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ